สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่เขาอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่ครับดอก บ้านผมว่าดอกว่านนะครับ เอฟ ซี โอ้ นี่ครับไม่เคยกินเนาะดอกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ดอกอะไรก็ไม่รู้เนาะดอกว่านผมว่าบ้านผม นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ ดูสวยเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ น้ำเต็มเลยนะครับนี่ ตรงดอกมันโอ้ ดอกสีชมพูขาวเนาะ ก็ ยังอยู่บนเขานะครับ เอฟ ซี ก็ หาอยู่ ไปครับทีนี้ลงมาจากเขาแล้ว ลงจากเขานะครับ เอฟ ซี กลับบ้านเนาะ ขึ้น ถ้าแดดนะ แดดแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ ตอนผมเข้าไปใน ในป่านะครับ เอฟ ซี มัน มืดฝนเนาะ ดูมันมืดฝน ผมก็ต้องรีบ ออกมานะครับ เอฟ ซี กลัวหลงป่าเนาะ มี น้องหมาตัวนึงไปด้วยนะครับ เอฟ ซี โอ้ ไปเป็นเพื่อนเนาะ ผมก็ไม่อยากให้มันมาแต่ มันวิ่งมาจนทันจนได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เห็นผมแต่งตัวแบบ ขึ้นเขาเนาะ มันก็เลยอยากขึ้นอยากมา ทีนี้ ก็วิ่งไล่ผม หาผมจนเห็นแล้วก็ขึ้นมากับผมนี่แหละครับ เอฟ ซี ไม่รู้ไปไหนแล้วนี่นี่ไง น้องหมาผมนะครับ ขึ้นหนึ่งตัว เดินยากนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าช่างพงลงมาหรือยังนะครับ เอฟ ซี ลงมาจาก ไร่เนาะ ขึ้นไปพ่นยาเนาะ ก็ ขึ้นไป อะไร ผมก็ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ แบบ หาเห็ด แต่มันไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะเห็ดปวก มันไม่ออกนะครับ แต่ก่อนนี่มันจะออกเยอะจริงๆนะครับ ปีนี้ ไม่เห็นออก ก็ ไป น้องหมาก็ลงมาแล้วนะครับ เอฟ ซี หมาเพิ่ง จะไปป่า เริ่มไป ขึ้นเขาเนาะ ครั้งแรกปีแรกนะครับ เอฟ ซี ปีแรกที่มันขึ้นเนาะ หมายังเล็กอยู่นะครับ ต้องรอ ต้องได้ยืนรอเอานะครับ เอฟ ซี กลัวมันมาไม่ได้เนาะ นี่ครับ โอ้ นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ เริ่มหิวข้าวแล้ว ไม่ได้ถือข้าวขึ้นนะครับวันนี้ไป ว่าเที่ยงจะกลับลงมานะ ก็เที่ยงจริงนะครับ เอฟ ซี ต้องกลับ ดีครับที่ยังมีกาแฟ ถือกาแฟไปด้วยนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี กินกาแฟแล้ว ลุ้น โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น จะได้อะไรอะไรไหมครับวันนี้ ขนาด เดินตามทางนะครับ เอฟ ซี ยังเหนื่อยเลย มาแล้วครับ ใกล้จะ โอ้ยเหลือตั้งไกลเนาะไม่ใช่ใกล้เนาะ เหลือตั้งไกลกว่าจะถึงบ้านเนาะ นี่ครับเดินมานะครับเมื่อเช้านี้ ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ เดินมา มาคนเดียว ดีมีเพื่อนเนาะน้องหมาตัวหนึ่ง ถ้างั้นโอ้ เหงาแย่นะครับ มืดฟ้ามัวฝนนี่ยังดี ยังมีน้องหมา ไปเป็นเพื่อน นะครับเริ่มมืดมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี มืดฝนนี่ ผมอยากให้มันตกแรงนะครับ เอฟ ซี จะได้มีน้ำอยู่ ที่นาเนาะ เช้านี้ก็ช่างพงก็ ถือ สูบน้ำดูดน้ำสูบน้ำใส่ ที่นา โอ้ย ฝนตกแต่มันไม่แรงไม่มีน้ำนะครับ ลื่นเนาะ นี่ครับ น้ำตรงห้วยนี้แต่ก่อนจะมีนะครับฝนตกมา แรงๆ บนภูเขานี่ตรงนี้ไม่มีเลย ปีนี้ไม่มี น้ำ นี่ครับ ก็ โอ้ ต้นไม้นี่สูงจริงๆ เอา ถ้าขึ้นต้นไม้ในทุกวันนี้ไม่กล้าขึ้นนะครับ เอฟ ซี ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนี่โอ้โห ไม่กลัวต้นไม้ แต่ทุกวันนี้ไม่กล้าไม่กล้าแล้วครับ เอฟ ซี กลัวความสูง ไม่มีแรงขึ้นเนาะขึ้นต้นไม้เนี่ย ถ้าเห็น ผลไม้ตามป่าไปหาตัดเอาไม้นะครับไปซีไปตัดเอาไม้ไผ่เนาะ มาสอยเอา ถึงจะได้กินเนาะ แต่ก่อนนี้โอ้ย ขึ้นไปเอาแล้วครับ เอฟ ซี ขึ้นเอามา เอาผลไม้กินในป่าไม่กลัว ทุกวันนี้ขึ้นแล้วก็มองลงมาดินก็โอ้ เสียว กลัวตกนะครับ เดินยากเนาะ นี่ครับ ก็ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับพี่ซี อ่าผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ